แล้วมันมีเทคนิคนิดนึงครับเพื่อนๆว่าธาตุอาหารในกลุ่มพวกนี้เนี่ย เวลาจะเลือกเอามาใช้นะครับให้เลือกทีนี้ ก็ต้องมีคำถามต่อมาอีกว่า เราจะใช้ยังไงสัดส่วนเท่าไหร่อัตราเท่าไหร่และฉีดยังไง ผมขอจำแนกนิดนึงครับเพื่อนๆสูตรไหนล่ะ ที่จะเหมาะที่จะใช้กับ ข้าวในช่วงนี้ ตัวอย่างที่ผมใช้ก็จะวนๆนะครับอันนี้ตัวอย่างที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆอาหารที่เราฉีด ผ่านผนังเซลล์เนี่ยครับเพื่อนๆมันสามารถแทรกซึมเข้าทางผนังเซลล์ได้โดยตรง โดยไม่ต้องอาศัยกลไกปากใบเลยถ้าเพื่อนๆมีความคิด ขัดแย้งกับสิ่งที่ผมอธิบายมานี้ผมจะยกฮอร์โมนตัวไหนดี ในช่วงที่จะรับท้องข้าว คำถามนี้ผม เจอเยอะมากครับเพื่อนๆโดยเฉพาะภายใต้คอมเมนต์ คลิปวิดีโอของเราที่ทำมาหลายๆคลิป วันนี้ผมขออนุญาตสรุปรวม ย้ำนะครับเฉพาะเนื้อหาวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของฮอร์โมนตัวที่ เกี่ยวกับเรื่องของการรับท้องโดยเฉพาะนะครับผมจะไม่พูดถึงเรื่องของฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นการเจริญเติบโตของต้นข้าว อันนี้ผมจะทำเป็นอีกหนึ่ง part นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องพูดนิดหนึ่งครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆที่ใช้คำถามนี้ส่วนใหญ่จะยังแยกไม่ออกครับ ว่านิยามของคำว่าฮอร์โมนคืออะไร นะครับ ต้องเข้าใจไว้นิดหนึ่งครับเพื่อนๆฮอร์โมนคือตัวที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของข้าว ครับ ทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีทางดินนี่ก็คือฮอร์โมนนะครับ สารอาหารที่ฉีดพ่นทางใบอันนี้ก็คือฮอร์โมนนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเจริญเติบโตของต้นข้าวเกี่ยวกับฮอร์โมนทั้งสิ้นเลยครับ นะ มันอยู่ในกลุ่มของฮอร์โมนทั้งหมดเลย ทีนี้ มาเข้าเนื้อหานิดหนึ่งครับว่า แล้ว ไอ้เจ้าฮอร์โมนเนี่ย ที่จะใช้ในช่วงที่ข้าวเนี่ย เริ่มจะมีรวง นะครับเริ่มตั้งท้อง แล้วก็โน้มรวงเนี่ย มันต้องเป็นฮอร์โมนกลุ่มไหน นะ ผมขออนุญาตจำแนกนิดหนึ่งครับขออนุญาตชี้แจงนิดหนึ่งว่า เราต้องการอะไร เวลาเราจะใส่เราต้องการอะไร แน่นอนแหละหลายๆคนก็ จะบอกว่าต้องการแป้งถูกไหมครับต้องการให้ข้าวเมล็ดเต็ม เมล็ดเต่งสมบูรณ์ ถูกไหม แล้วอะไรมันเกี่ยวกับแป้งล่ะ อะไรมันเกี่ยวกับแป้งแป้งได้มาจากไหน แป้งได้มาจากกระบวนการสังเคราะห์แสงถูกไหมครับ ส่งต่อมา จนลำดับที่เปลี่ยนรูปจากแสงเป็นแป้ง ก็คือกระบวนการสังเคราะห์ คาร์บอน จึงเปลี่ยนมาเป็นรูปของแป้ง นะครับ ซึ่งไอตัวพลวัตที่มีผลสำคัญโดยตรงกับ กับข้าวในส่วนตรงนี้ก็คือฟอสเฟตและโพแทสเซียมดังนั้น ถ้าจะพูดกันตรงๆเลยก็คือ ธาตุอาหาร นะครับ ตัวที่มีผลโดยตรง กับข้าวในช่วงนี้ก็คือ ฟอสเฟตและโพแทสเซียม อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับในช่วงที่ข้าวจะเริ่ม ตั้งท้องเริ่มจะมีแป้งเริ่มจะมีน้ำนม เริ่มจะสร้างรวงเริ่มจะสร้างรังไข่ นะครับ ขาดไม่ได้ นะต้องพยายามเติมให้เขา เรารู้แล้วว่าดินเรามีจุดอ่อนอย่างไรนะครับ ดินเรามีอุปสรรคต่อการเคลื่อนที่ของธาตุอาหารอย่างไร ดังนั้น การที่เราชดเชยให้เขาทางใบอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับมันก็เป็นส่วนส่งเสริมทำให้ข้าวมีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นเพื่อนๆหลายๆท่านจะต้องมีคำถามครับผมแน่นอนครับว่าอ่ะรู้แล้วแหละว่า มันคือฟอสเฟตและโพแทสเซียมแล้วมันอยู่ในรูปแบบไหนล่ะ ที่มันจะต้องเอามาใช้กับข้าว ได้ รูปแบบที่มันอยู่ก็คือปุ๋ยเกตนั่นแหละครับเพื่อนๆแต่ทีนี้ปุ๋ยเกตเนี่ยมันมีหลายคุณลักษณะมันมีหลาย เป้าหมายการใช้งาน ถ้าจะเอามาฉีดพ่นทางใบก็แนะนำให้เลือกเฉพาะปุ๋ยเกตที่มีคุณสมบัติ ที่เขาทำมาเฉพาะสำหรับในการฉีดพ่น เพื่อให้ ข้าวมันได้รับประสิทธิภาพของธาตุอาหารได้เต็มที่นั่นเองครับ สูตรไหนล่ะ ที่จะเหมาะที่จะใช้กับ ข้าวในช่วงนี้ ตัวอย่างที่ผมใช้ก็จะวนๆนะครับอันนี้ตัวอย่างที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆผมจะยกตัวอย่างให้เห็นว่าที่ผมใช้อยู่เป็นประจำจะมีอะไรบ้างนะตัวอย่างแรกนะครับคือสูตร 15 10 35 ตัวที่2ก็คือ 13 7 42นะและตัวที่3ก็คือ 13 0 46 นั่นคือตัวอย่างแรกนะครับนั่นคือตัวอย่างแรกของกลุ่มธาตุอาหารหลักนะ ทีนี้ ก็ต้องมีคำถามต่อมาอีกว่า เราจะใช้อย่างไรสัดส่วนเท่าไหร่อัตราเท่าไหร่และฉีดอย่างไร ผมขอจำแนกนิดนึงครับเพื่อนๆคือถ้าเป็นกลุ่มของปุ๋ยเกตที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับให้ใช้2กิโลกรัมต่อพื้นที่5ไร่ครับ สำหรับการใช้โดรนในการฉีดพ่น ฮอร์โมน นะอัตราการใช้ก็คือประมาณนี้ครับ ทีนี้มาพูดต่ออีกครับเพื่อนๆว่า เอ้ามันมีตัวเดียวเหรอมันมีแค่กลุ่มใน สารอาหารธาตุหลักอย่างเดียวเหรอแล้วธาตุรองล่ะไม่มีเหรอมีครับมี ธาตุรองเราก็จะมีอยู่2ตัวครับนะธาตุรองก็จะมีอยู่2ตัว ตัวที่1ก็คือแมกนีเซียมตัวที่2คือแคลเซียมมันมีทริคนะครับแล้วมันมีเทคนิคนิดนึงครับเพื่อนๆว่าธาตุอาหารในกลุ่มพวกนี้เนี่ย เวลาจะเลือกเอามาใช้นะครับให้เลือกในรูปแบบคีเลตนะครับให้เลือกรูปแบบ EDTA เอามาใช้งานนะครับ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เกิด เอฟเฟกต์ ในกระบวนการทำละลาย ของสารร่วมกับสารตัวอื่นแล้วทำให้ตัวมันเองเกิดปัญหาดังนั้น ให้เลือกกลุ่มสารเป็น EDTA นะครับหรือคีเลตสัดส่วนของแคลเซียมที่ผมใช้ก็จะเป็น 5% แล้วก็สัดส่วนของแมกนีเซียมที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น 7% อันนี้ก็ใช้ในคาเดียวกับปุ๋ยเกตที่ผมฉีดพ่นเลยครับอาจจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านสงสัยว่าแล้วไอ้แมกนีเซียมนี่มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับข้าวท้องข้าวจะมีรวงข้าวจะสร้างน้ำนมเกี่ยวสิครับเพื่อนๆเกี่ยวโดยตรงเลยครับเพราะว่าเจ้าแมกนีเซียมเนี่ยมันก็คือโครงสร้างหลักของคลอโรฟิล ตัวหนึ่งนะครับแล้วไอ้คลอโรฟิลเนี่ยมันก็คือภาครับ นะครับภาครับแสง ของข้าว ทีนี้ถ้าภาครับแสงมันไม่สมบูรณ์มันก็ส่งผลไปยังกระบวนการสังเคราะห์ คาร์บอนไม่สมบูรณ์ด้วยและไอ้กระบวนการสังเคราะห์คาร์บอนไม่สมบูรณ์มันก็ส่งผลโดยตรงกับกระบวนการเปลี่ยนรูปคาร์บอนเป็นน้ำตาล ไม่สมบูรณ์นั่นเองครับ กระบวนการเปลี่ยนรูป คาร์บอนเป็นน้ำตาลไม่สมบูรณ์กระบวนการเกิดแป้งก็ไม่สมบูรณ์ พอกระบวนการเกิดแป้งไม่สมบูรณ์มันก็ทำให้เมล็ดข้าวไม่สมบูรณ์ตามไปด้วย นั่นเองครับแล้วเจ้าแคลเซียมมันไปมีผลอะไร แล้วมันสำคัญอย่างไรถึงจะต้องมาใช้ครับ ในช่วงที่ข้าว เริ่มตั้งท้องเริ่มมีรวง เกี่ยวครับมันเกี่ยวข้องและสัมพันธ์โดยตรงกับ เมล็ด นะครับ เนื้อเยื่อชั้นนอกผนังเซลล์ชั้นนอก เกี่ยวหมดเลยครับมันก็ทำให้โครงสร้างของเมล็ดสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็ต้านทานกับโรคและแมลงได้นั่นเองครับ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมีสารอาหาร2ตัวก็คือแคลเซียมและแมกนีเซียมที่อยู่ในรูปของคีเลตหรือ EDTA ตามที่เราระบุไปข้างต้นนั่นแหละครับทีนี้ อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนสงสัยว่ารู้แล้วล่ะว่ามันต้องมีแคลเซียมและแมกนีเซียม แล้วอัตราการใช้ล่ะเท่าไหร่ เอาตัวอย่างจากของเราที่นี่ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับเพื่อนๆก็คือ50กรัม นะครับ50กรัมผสมร่วมไปกับปุ๋ยเกตในกลุ่มแรก ครับ เลยกลุ่มหนึ่งครับเพื่อนๆก็คือกลุ่มจุลธาตุครับกลุ่มจุลธาตุมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยดังนั้นผมไม่ขออธิบายเป็นรายละเอียดย่อยเดี๋ยวเนื้อหาของคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไป ผมขออนุญาตขึ้นเป็น insert ให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันมีตัวไหนและสัดส่วนเท่าไหร่ส่วนอัตราการใช้นะครับก็คือเท่ากับ ธาตุรอง พูดมาถึงตอนนี้แล้วถ้าไม่พูดต่อมาถึงเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ก็คงจะไม่ใช่ประเด็นของการคุยในวันนี้คือปัญหาโลกแตกที่เรามักจะทะเลาะกันเป็นประจำเลยว่า ฉีดพ่นฮอร์โมนต้องฉีดพ่นช่วงไหน หลายๆคนยังมีความเข้าใจว่าฉีดพ่นฮอร์โมน ฉีดพ่นเข้าทางปากใบพืชนะครับถ้าใครยังมีนิยามและความคิดแบบนี้อยู่นะครับให้เปลี่ยนใหม่เลยครับ ซึ่งมันผิดหลักการโดยสิ้นเชิงเลย นะ ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันผิดหลักการโดยสิ้นเชิง สารอาหารที่เราฉีด ผ่านผนังเซลล์เนี่ยครับเพื่อนๆมันสามารถแทรกซึมเข้าทางผนังเซลล์ได้โดยตรง โดยไม่ต้องอาศัยกลไกปากใบเลยถ้าเพื่อนๆมีความคิด ขัดแย้งกับสิ่งที่ผมอธิบายมานี้ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นครับ ให้เห็นภาพง่ายๆเลย ใครเคยใช้สาร กลูโฟซิเนตฉีดหญ้าบ้างครับ ฉีดวัชพืชบ้าง ใครเคยฉีดบ้างครับ คุณฉีดกลูโฟซิเนตเข้าทางปากใบหรือคุณฉีดกลูโฟซิเนตเข้าทางผนังเซลล์ครับ แน่นอนครับ คงไม่มีใครแบบมาเลิกใต้ใบหญ้าแล้วก็เอามายามาฉีดใส่หรอกครับถูกไหมครับ นั่นก็เป็นข้อยืนยันว่า หลักการและสมมติฐานและเหตุผลที่ผมอธิบาย มันไม่เป็นดังที่ท่านคิดนั่นเอง นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าฮอร์โมนทุกตัวสารอาหารทุกตัวที่เราฉีดไม่ได้ฉีดเข้าทางปากใบ แต่เราฉีดเพื่อให้มันแทรกซึมผ่านรอยต่อผนังเซลล์เข้าสู่เนื้อเยื่อ โดยตรง ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหา กรณีฉีดพ่นเองก็อีกเรื่องหนึ่งแต่กรณีที่ไปรับจ้างเขามาฉีดแล้วเขามาสายหน่อยก็เจ้าของนาก็หน้างอทำไมมาฉีดฮอร์โมนให้เราทำไมมาฉีดสายจังปากใบพืชจะปิดแล้ว no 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 ไม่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  อย่าหาทำเด็ดขาดครับเพื่อนๆวิธีนี้เลิกเอาออกไปจากหัวเลยครับ ไม่ควรอย่างยิ่ง หลักการฉีดพ่นฮอร์โมน ที่ดี ฉีดอย่างไรก็ได้ที่ ฮอร์โมนนั้น สัมผัสกับ UV น้อยที่สุด อย่าลืมนะครับเมื่อกี้เราพูดแล้วว่าเราไม่ได้ฉีดพ่นฮอร์โมนเข้าทางปากใบเพราะฉะนั้น เรื่องปากใบตัดไปเลย ทีนี้ปัญหาคือ สมมติว่าถ้าเราฉีดเวลาเช้า จากเช้าไปสายเจอความร้อนกว่าจะบ่ายกว่าจะเย็นอีกตั้งหลายชั่วโมง เป็นไงครับ ดีไม่ดี ช่วง8 โมง ฉีดฟึ่งปุ๊บ เจอความร้อนเลยแดดมาฟื้บปุ๊บ ยังไม่ทันแทรกซึมหรอกครับ ระเหยไปหมดเลย นี่มันก็ทำให้หลายๆคนฉีดแล้วบางทีมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ฉีดแล้วบางทีผลตอบรับที่กลับมามันก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของช่วงบ่ายบ้าง ถ้าฉีดพ่นในช่วงบ่าย ผลดีคืออะไรครับ ผลดีคือ บ่ายแล้วไปไหนครับบ่ายแล้วไปเย็นเย็นแล้วไปไหนครับไปค่ำค่ำแล้วไปไหนครับค่ำแล้วไปเช้า กว่าจะสาย เหลือเฟือครับเวลาเหลือเยอะแยะมากมาย ถ้าใส่สารเสริมประสิทธิภาพหรือสารลดแรงตึงผิวด้วย ก็จะทำให้ ประสิทธิภาพของฮอร์โมนที่ข้าวได้รับเต็มที่นั่นเองครับ พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว เพื่อนๆพอจะสรุปได้หรือยังครับว่า อ๋อถ้างั้นเวลาที่เราจะฉีดพ่นฮอร์โมนที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงบ่ายนั่นเองครับ นี่ก็คือเหตุผลนะครับสรุปนะครับสรุป ช่วงบ่ายครับ โอเคนะครับหรือ ช่วงที่แสงน้อยทำไมถึงต้องพูดว่าหรือช่วงแสงน้อยเพราะอะไร ก็เราไม่รู้ไงครับว่า ไอ้วันที่คุณจะฉีด ฟ้ามันอาจจะปิดฝนมันอาจจะขึ้นก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจึงมี condition หรือมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมา ทีนี้ความถี่ในการใช้ ในช่วงที่ข้าวเริ่มสะสมอาหารสะสมแป้งสะสมน้ำตาลสะสมแป้งเนี่ยครับเพื่อนๆถามว่าควรจะมีความถี่ขนาดไหนที่จะทำให้ข้าวสมบูรณ์จริงๆแล้วนะครับ ถ้าทำได้นะเพื่อนๆนะถ้าทำได้ดีมากๆเลยครับสัปดาห์ละครั้ง นะสัปดาห์ละครั้ง